สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับรายการเซนามิกามาอยู่กับผมเซนามิเองนะครับ แล้ว นี่คือคลิปแรกของผมที่ เสียง เอาเสียงมาใส่ในคลิปนะครับก็ อย่าว่ากันนะครับก็เสียงผมแหบนะครับเป็นอย่างนี้แล้วก็ อย่ามาด่าเลยนะครับเสียความรู้สึกครับผมอยากทำได้ แบบ เต็มที่ครับไม่ได้แบบอยากให้มีคนมาด่า ก็ขอร้องด้วยนะครับว่า อย่ามาด่าเลยว่าคลิปกงกาก นะครับ ขอร้องจริงๆครับมา ก็วันนี้จะมาสอนการ เอาคลิป จากคลิปวิดีโออะคลิปอะไรก็ได้คลิปกงคลิปเกมอะ มาเป็น หน้าจอ Desktop นะครับ ขั้นแรกคุณต้องมีโปรแกรมนี้ครับ ลืมบอกนะครับคลิปวิดีโอที่คุณต้องใช้นะคือนามสกุล W W V N V W อะไรนี่แหละครับจำไม่ค่อยได้ นะครับ แต่ครับมาเริ่มกันเลยครับขั้นแรกนะครับ ให้ คลิก run นะ run โปรแกรม Dream Scene อะไรนี่แหละกดไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับให้ท่านนะครับกดอันนี้ครับ กดเลยครับ มากดเลยใช่ไหมครับ ถือว่าเป็นการอันเสร็จสิ้นครับ แล้วหลังจากนั้นคุณก็ไปเลือก วิดีโอเลยครับ มาปิดเลยนะ หรือเปิดไว้ก็ได้นะแล้วแต่คุณนะครับ หาคลิป นามสกุล นี่ครับ เป็นคลิปนามสกุล WMV นะครับ WMV ขอไปนะที่พูดตอนแรกผิดนะครับ แล้วให้ท่านนะครับ กดคลิกขวา แล้วก็กด Set as Desktop Background นะครับกดไปเลย เป็นไงครับ มีเสียงด้วย ถ้าเกิดเปิดมาถ้าเกิดไม่มีเสียงอยากให้มีเสียงก็ แป๊บนึงครับ อาจจะไม่ได้ยินเสียงผม มา ถ้าเกิดเปิดมาแล้วมันไม่มีเสียงแล้วถ้าเกิดท่านอยากให้มีเสียงนะครับก็ อันนี้ครับ กดที่คลิกขวาที่ Speak Headphone หรือลำโพงอะ คลิกขวาครับ แล้วก็กด Open Volume Mixer อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ กดไปแล้วครับ นี่ครับ Desktop Dream Scene ก็กดไปครับ ครับ มันก็จะเป็นการแบบให้มีเสียงตามในคลิปนะครับ ก็ถ้าเกิดมีอะไรขัดข้องก็นะครับ add Facebook ผมเลยนะครับ มีแฟนเพจนะครับ ไปกดไลค์กันเยอะๆนะครับ กดไลค์คลิปด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ มีคำเตือนนะฮะ ถ้าเกิดคุณแบบใช้อย่างนี้ไปเรื่อยๆ มันก็จะแบบเป็นอย่างยังไงล่ะ มันก็จะค้างนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ปิดก่อนนะครับ ปิดแล้วก็นะครับ ปิด มันเอาไว้เพื่อตกแต่งเท่านั้นนะครับ ตกแต่งเพื่อความเท่ความหล่อนะครับ สำหรับวันนี้ไปจริงๆแล้ว บ๊ายบาย